สวัสดีค่ะร้าน j น n อ Auto ช็อปวันนี้ขอเสนองานติดตั้งฝาปิกกระบะ r o l ์ e r Master พร้อมโรบาร์แฮมเมอร์วอริเออร์ซีรีส์สำหรับรถ Ford Ranger r a ต t o r ค่ะฝาปิกกระบะ r o l ์ e r Master เพิ่มความสวยงามและความสะดวกสบายในการจัดเก็บสัมภาระกันน้ำกันแดดกันฝน ติดตั้งง่ายไม่ต้องเจาะตัวรถมีตัวล็อก2ด้านพร้อมกุญแจล็อกลางลื่นเปิดปิดง่ายสามารถล็อกตามตำแหน่งที่ต้องการได้บานสไลด์ผลิตจากอลูมิเนียมอย่างดี2ชั้นพร้อมพ่นสีพาวเดอร์โคตกล่องบานสไลด์ผลิตจากสแตนเลสอย่างดีแข็งแรงทนทานไม่เป็นสนิมออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ช่วยลดแรงเสดทานทำให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นมีไฟ LED สองสว่างใต้ฝาปิดกระบะ สะดวกสบายในการจัดเก็บสัมภาระแม้อยู่ในที่มืดรับประกันสินค้า1ปีค่ะถ้าโรลเลอร์ต้องมาสเตอร์ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์0954759394หรือทั้งช่องทางต่างๆที่ขึ้นไว้ในคลิปได้เลยทางร้านยินดีให้บริการค่ะขอบคุณมากค่ะ